สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาตากฝนพี่น้อง <laughs> ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยอ่ะ ฝ่าวทายแล้วพี่น้องเนาะเครื่องมือ ฝนมาแล้วพี่น้องอ่ะตกแต่เช้ามาเลยยังอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ จังใดเนาะพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพจประชาชนชาวไทยเฮาแถวขอบชายแดนเขมรเนาะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจกันแล้วกันบ้านสมหวังวัวงามขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทั้งทหารแนวหน้าและก็แนวหลังผู้ที่อยู่แถบชายแดนเนาะพี่น้องเนาะทุกผู้ทุกคนขอให้ปลอดภัยกันแล้วกันเนาะรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะพี่น้องเนาะขอให้ศึกครั้งนี้สงบโดยเร็วกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสว่างวัวงามขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันผู้ที่มี อยู่แถวขอบชายแดนเนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามก็ซอยส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะไปให้ ชาวไทยเฮาที่อยู่ขอบชายแดนทางกำลังทหารประชาชนนะพี่น้องเนาะอยู่ทางนั้นอ่ะมาเว้ากันถึงเรื่องงัวพี่น้องมื้อนี้ราคางัวสิเป็นใหญ่ค่อยชมนะพี่น้องเนาะบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดราคางัวสิแลนบ่ราคางัวสิเป็นใหญ่มือฝนตกมาชมกันพี่น้องเนาะ สิเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันมื้อนี้มีทุกสายสายเนื้อสายเลี้ยงสายขุนล่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งงัวงามบ่ฮู้เขาพูดให้เพิ่นผูกไว้เดี๋ยวสิสอบถามเนาะพี่น้องเนาะงัวงามงามแม่สาวน้อย งัวงาม <laughs> งัวงามหลายตัวพี่น้องเนาะ <laughs> ของหอยอยู่บ่นี่ครับโอ้ว่าเขาเพิ่นอ้าวสวัสดีครับท่าน <laughs> ฝนตกฝนตก
ยางไปใส่บูมัน
โอ้บ่ โอ้งัวงามเพิ่นพี่น้องโอ้ยต้นโตดีดี เพิ่นผูกไว้เดี๋ยวของหอยตัวใด โคมนี่บ่โคมแม่ลูกเปิดจังไดครับผม
เปิดไว้17,500แม่ท้องอยู่เด้อครับเนี่ย้
โอ สองตัวสามหัวใจ17,000กับ500พี่น้องเนาะ
ลูกก็ตัวดี
17,500ลูกชายเนาะลูกชายโตแข็งแข็งโตดีครับพี่น้องแม่นั่นท้องแล้วพี่น้องเนาะสองตัวสามหัวใจเพิ่นเปิดไว้ถูกๆพี่น้อง17กับ500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองตัวแม่ออกสีกาบไรแต่ว่าลูกชายอ้วนแล้วครับน่าสนใจเลยพี่น้องเนาะน่าเอาไปเลี้ยงโคมเดียวบ่ครับ
คมเดียว
โอ้โคมเดียวเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
083 148
083 148
2426
2426ผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอก
ร้อยเรียบ
ต่อยอด เพราะว่าแม่เพิ่นท้องแล้วเนาะ
แม่นครับ
ลูกชายตันๆต่อยอดได้พี่น้อง17,500ราคาถูกๆพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม17,500 2ตัว3หัวใจลูกชายแขนพี่น้องเนาะแม่ต่อยอดได้สบายท้องแล้วพี่น้องเนาะ ของลูกชายบ่ครับนี่อ่ะขออนุญาตครับผมสายใดคือมาตันแท้ หูสายเพิ่นบ่ บ่ซั่นปุ้ยสมาตันเนื้อหนังมังสาพี่น้องบุ้ยตนโตน้ำไตแข้งขาพี่น้องหน้าสวยเลยพี่น้องแม่สาวน้อยตัว สุดยอดเลยหน้าหนาหย่นๆเบิ่งหางจับสูงเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเนาะเหลี่ยมตัวนี่สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยเบิ่งการยืนพี่น้องสุดยอดสุดยอดงัวงามเพิ่น แม่สาวงามเปิดไปจังไหนลูก 20,000 กับ 5,000พี่น้อง25,000เบิ่งหางจับพี่น้องเนาะเครื่องเล็บ สูงอยู่ประมาณ130บวกพี่น้องเนาะ130บวกเบิ่งต้นตัว หัวพันธุกรรมสูงแล้วพี่น้องเขาเอิ้นพันธุกรรมสูงงวดไก่เลือดลอยเข้าไปแล้วพี่น้องตัวนี้20,000 กับ 5,000แม่สาวหน่อยเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
065 ครับ
065
649
649
5843
5843เอาขอบคุณหลายๆลูกมันมานะผู้ใดสนใจเอาไปเขาคอเขาฟาร์ม โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้เอา อย่างต่อพี่น้องเนาะอุ้ยอันนี้ก็แม่ลูกบ่นี่แม่ลูก เพิ่น
เอาไว้พุ่นละ ไปแม่น้ำเจ้าพี่ละ
มาเบิ่งพ่อพันธุ์ลูกพ่อพันธุ์พี่น้องมาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์ บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะขออนุญาตครับ
ค่ะ
สายใดฮึ
อันไหนก็
ฮู้สายเพิ่นบ่
สายใด บ่รู้จะเอามันเลี้ยงน้อยๆรู้แต่ว่ามันงามรู้แต่ว่ามันงามจ้า
<laughs> บ่ฮู้เรื่อง มันงาม เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์
จ้า
เพิ่น
ผู้พ่อพันธุ์จ้า
บ่พ่อพันธุ์เพิ่นใส่งานได้แหละเนาะครับเนาะ
ใส่งานได้สบายเลย
ปลายไข่ดำปลายเครื่องดำพี่น้องสูง160บวกเลยเนาะ
65 บวก
65
รู้165
โอ้ยสูง165บวกพี่น้องผม175ก็เกือบเพียงผมพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งอันนี้เพิ่นพี่น้องเนาะ
ผู้พ่อพันธุ์จ้า
อุ้ยพ่อพันธุ์หางเพิ่นพี่น้องเนาะ ต้นโตสีโบดขนาดเลยพี่น้องเนาะรอๆ ใหญ่พี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือพ่อพันธุ์อย่างเดียวพี่น้องเนาะเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้สบายเลยพี่น้องรอครับพี่น้องพูดอ่ะต้นโตเพิ่นเปิดไว้จังไหนครับ
เปิดไว้69ค่ะ
69,000เพิ่นเปิดไว้ในราคาพ่อพันธุ์พี่น้อง
โอ้ย 59
ฮะ
59เปิดหลายเดี๋ยวมันสิไม่ได้ขายว่าในคอก
<laughs> โอ้ย59พี่น้องไปถ้าเอาพี่น้องเพราะว่าใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องแข้งขาตนโตเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ สายดังแน่นอนผมเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นแล้วสายดังสุดยอด59ราคาพอต่อรองพี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
085
085
061
061
4350
4350พี่น้อง59นี่พี่น้อง59 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะตนโต
จ้ะยืนสง่าแม่ลูก เอาหัวขึ้น
รออ่ะ สุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆมันครับผม ใหญ่งาม หุ่นดีแล้วก็เลี่ยมโตดีพี่น้องเนาะเชื่องเชื่องหูเอาเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้สบาย อย่างต่อมาเบิ่งหอยปีกับพ่อพันธุ์พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์คือกัน อุ้ยระวังระวังระวังอันนี้ของหอยปีเพิ่นพี่น้องอุ้ย พ่อพันธุ์คือกันพี่น้องเนาะ หอยปีเปิดจังไดตัวนี้
แม่ดันถือขึ้นแล้ว
อ๋อ49,000พี่น้องตัวนี้อันนี้พ่อพันธุ์ ปลายไข่ดำปลายเครื่องดำเบิ่งลักษณะพ่อพันธุ์พี่น้องต้นโตการยืนเพิ่นพี่น้องเนาะเขาบ่ได้แต่งแต่ว่ายาวพี่น้องหลังตรงหางจับสูงเบิ่งพี่น้องแข้งขาหน้าตาเพิ่นซ้ายใดคือหอยปี
ลูก
โอ้โค้มโตแต่ว่าสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดเลยแม่เพิ่นดีพี่น้องหลังตรงครั้งเนาะหลังตรง หางจับสูงปลายไข่ปลายเครื่องสุดยอดเลยพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพัน49เนาะ 49,000เด้พี่น้องตัวนี้เอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันตนโตนเพิ่นสุดยอดเลย โอเคขออนุญาตเบอร์โทรให้พี่
061
061
661
661
2875
2875ห้อยกปีจากสุวรรณภูมิเพิ่นได้พอพันมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้พี่น้องรอๆ อุ้ยเนาะต้นโตเพิ่นหลังนี่สุดยอดเลยพี่น้องย่าวาลาด ลักษณะพ่อพันธุ์สุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับได้2พ่อพันธุ์เลยพี่น้องเนาะไปเบิ่งแม่พันธุ์บาทไปเบิ่งแม่พันธุ์ทางพี่น้องเนาะ แม่พันธุ์สวยๆห้อยเวียดกำลังต่อรองทางพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรเช้าที่มีฝนตกแล้วพี่น้องเนาะคนก็ยังคึกคักคือเก่าพี่น้องเนาะ คนก็ยังคึกคักอยู่อันนี้ฝนตกดิพี่น้องฝนตกพาฝน <laughs> แต่ว่าท่านนี่เห็นป่ะในหอยเพิ่นกางห่มผมก็สิได้กางห่มแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> นะกำลังต่อรองเวียดต่อรอง ว่างัวสายเหนือเพิ่นพี่น้องเนาะ
ให้อะไรสุดๆให้มา ตัวหนึ่งขายไปแล้วเด้ครับสีขาว
โอ้บ่โอ้
ดูมันเง่าขึ้นอย่างอ่านลาด
ต้นโตคักเนาะต้นโตคักนี่เวียดกำลังต่อรอง
ให้ขึ้นมาอีกสุด
เขาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
ๆอันเพิ่นให้4,000อะไรครับ โอ้ยตัวนี้มันไม่ของผม
<laughs> เอองัว เพิ่นกำลังต่อรอง24เพิ่นให้
เจ้าไงมาเท่าไหร่
24เพิ่นกำลังได้กัน
เขาให้5,000เดี๋ยวนี้ผมหัวนี่ผมจะขายลูก5,000ยังไง ไว้ก้อน
25อ่ะเบิ่งบรรยากาศการต่อรองพี่น้องเนาะบรรยากาศการต่อรอง
เมื่อไหร่24,000ครับ
เพิ่นอยากได้เท่าไหร่ก่อนตัวเพิ่น
ผมว่าจะเอา6,000
โอ้26 26เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเวียดกำลังต่อรองเพิ่น อ่ะ ให้เพิ่นต่อรองให้โอกาสเพิ่นต่อรองพี่น้องเนาะมื้อนี้ชวันรัดฟาร์มเพิ่นได้หยังมาพี่น้องมาสอบถามเพิ่นแม่สาวน้อยแม่นอยู่บ่ งามๆพี่น้องเนาะ
เมื่อไรเสียเงินไกลลูกแม็กซื้องัวพอเนี่ย
ย่างต่อพี่น้องเนาะ ย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าฝนลงเม็ดพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งงัวไปก็ติดตามฟังข่าวเนาะพี่น้องเนาะการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาเฮาก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะชาวไทยเฮานำกันเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่ตามชายแดนกัมพูชาเนาะพี่น้องเนาะทางเขมรเพิ่นก็ส่งกำลังใจไปให้กันกันแล้วกันเนาะทั้งทหารทั้งพลเรือน พ่อแม่พี่น้องเฮาทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะระมัดระวังกันก็แล้วกันเบิ่งเห็นงัวแม่สาวตัวหนึ่งงามๆพี่น้องบ่ฮู้ว่าของผู้ใดเพิ่นผูกไว้เห็นท้ายงามๆพี่น้อง บ่ฮู้ของผู้ใดทางผู้ อ่ะ บางหันนี่ได้พ่อพันธุ์มา2ตัวพี่น้องได้พ่อพันธุ์มา2ตัว อ่ะสายหูมีบ่เบิ่งสายหูทางพี่มีบ่พี่น้องเนาะ เบิ่งสายหู บ่มีพี่น้องเนาะสายหูบ่มี สายหูไม่มีเห็นพอมีอยู่ทางผุนบ่เห็นงัว ย่างไปพี่น้องเนาะ งัวผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะทางพี่ มาสวัสดีพอมีเอ้า เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองหมานแล้วบ่ครับมื้อนี้สวัสดีครับพอมีหมานอยู่บ่
สวัสดีครับอาจารย์ ได้ขายตัวหนึ่งครับ
โอ้ได้ขายตัวหนึงแล้วซุมนี่แม่นเบิดอยู่บ่นี่
ของพ่อใหญ่นี่
ใส่ก่อ
ของพ่อใหญ่รูปร่อนี่
โอ้โหนี่บ่นี่บ่งามๆนี่บ่งัวเพิ่นโอ้ งัวแนวนี้ <laughs> คุณครูม่วนชนเพิ่นว่าซั่น <laughs> พอมีได้มาจักตัว โคมนี่บ่โคมแม่ลูกนั่น
ครับผม
อ๋อโคมแม่ลูก แม่ลูกแรกเนาะ
ครับ
<laughs> มากับฝนมากับฝนคุณครูมวลชนสเตชัน <laughs> เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป23,500ครับอาจารย์
23,500ลูกแม่งามงามพี่น้องนั่นลูกเพิ่น
ลูกแม่ดิอาจารย์ลูกแม่ดิ
ท่ายดีข้างนอกลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
ท่ายดีเลี่ยมตัวดีนี่แม่เพิ่นจะโค้งแน่
หัวก็ได้3 เดือน
ว่าแต่ได้3 เดือนนี่พี่น้องตัวนี้บุ้ยลูกสาวเพิ่นเอาไปเลี้ยงพี่น้อง 23,000 กับ500แม่ลูกแรก
ครับ
ท่ายสูงอยู่145บวก
ครับ
โคมนั่นก็แม่น
ครับ
โคมนั่นลูกผู้
พวกนั้น30,000นี่อาจารย์
30,000ลูกผู้เนาะ
ครับลูก
ลูกผู้แม่โค้งสร้างเนาะโค้งสร้างใหญ่เดี๋ยวสิไปถ่ายทำเพิ่น30,000เนาะโคมนั่นเนาะ
โครงสร้างใหญ่ ครับ
จักโคมนี่แม่สาว
อันนี้ของพ่อใหญ่ไส้หรอ
โอ้นี่ก็แม่นของเพิ่น
ครับ
โอ้เบิดแล้วบ่ของหอยมีสองโคมเนาะ
ครับ ครับ
โอ้สองโคมอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
08
08
547
547
573
573
14ครับผม
14 หอยมีจากอาสามารถ 23500แม่ลูกลูกแม่พี่น้องงามๆไปเบิ่งลูกผู้เพิ่นแม่ลูกผู้เพิ่นพี่น้อง30,000ในทางผมพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> หลุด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 โอ้ยหลุดล่ะเข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุด นี่พี่น้องของหอยมีเพิ่นอุ้ยแม่สีเทาลูกชายใหญ่30,000เพิ่นเปิดไว้โอ้ท้ายแม่สูงอยู่160บวกพี่น้องเนาะแม่โครงสร้างลูกแรกคือกันพี่น้องเนาะนี่โครงสร้างเพิ่นแม่โครงสร้างดีสีนวลๆนะพี่น้องเนาะสีกาบไรนั่นลูกชายเพิ่นใหญ่พี่น้องเนาะลูกชายเพิ่นใหญ่ลูกชายเพิ่นสามารถต่อยอดได้แล้วอันนี้30,000เด้อพี่น้องครบนี่30,000 บาทเด้อพี่น้องเนาะ30,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ นี่คือราคางัวมื้อนี้ กะน่าฟังเนาะพี่น้องเนาะถ้าขายได้วาง 20,000 กว่าก็โอเคพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นห้องไว้ 30,000 เปิดไว้ 30,000 ลูกชายแดงจึงครึ่งพี่น้องเนาะแม่โครงสร้างดี 30,000 ของหอยมี2ตัวตัวหนึ่ง 23,500 เอามาเบิ่งหอยกรอบทางพี่น้องเนาะ หอยออบอาจสามารถ แม่สาวงามงามเหลี่ยมตัวเพิ่นพี่น้องนี่ถ่ายเพิ่นสุดยอดเลยตัวนี้ ถ่ายแม่สาวงามๆสวยๆพี่น้องเนาะ หอยออบกับเบอร์โทรเพิ่นก็ 080 106 3200หอยออบอาจสามารถ หอยออบเพิ่นจูงมา <laughs> เดี๋ยวสิถามเพิ่นพี่น้องแม่สาวงามของเพิ่นเบิ่งตาถ่ายสูงอยู่103หอยออบเปิดจังไหนหอยออบนี่เปิดจังไหนตัวนี้ เฮ้ พี่น้อง 15,500 งัวงามเพิ่นพี่น้อง อุ้ยหอยออบเอามารถ ใส่มารถพิเศษเนาะรถพิเศษหอยออบอาจสามารถ ฮะ อันลูกของไผก่อน ลูกของผู้ใดก่อน KF31 เนาะเบิ่งตาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งตาถ่ายมัน KF31 ถ่ายสูงอยู่135บวกพี่น้องงามต้นโตดี 080 106 3200หอยออบอาจสามารถผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองไปได้ 15,500 โอ้ 15,500 พี่น้องเนาะ มันหมานหอยออบมันหมานครับผม นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง บ้านสมหวังวัวงามผ้าพีผ้าน้องออก ตากฝนลุยพี่น้องเนาะลุยลุย ลุยลุยฝนพี่น้องเนาะมา โซนนี้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ มาโซนนี้เบิ่งห่มพี่น้องแล้วนี่คือห่มไม้เขาห่มอาศัยร่มเงาพี่น้องเนาะฝนตกตกจังซี่ เบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝนตกพี่น้อง ฝนตกผมเห็น งัวพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะไปเปิดราคาพ่อพันธุ์ให้พ่อพี่น้องรับชมกันอีกสักตัวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อพันธุ์มาสายพ่อพันธุ์วันนี้พี่น้องเนาะตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะแดงจึงครึง เพิ่นสิเปิดไว้จักหมื่น ถึงบ่ 50,000ผมว่า ตีราคาไว้ก่อน 50,000 หรือ4กว่า4อ้าวผมว่า4 5ขึ้นตัวนี้ใหญ่ๆเดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับเปิดจักบาทครับตัวนี้
55,000ครับ
55,000พี่น้อง 55,000 เป็นอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงพี่น้องท้ายสูงอยู่160ได้พี่น้อง160ได้เบิ่งตะหนอเพิ่นพี่น้องหลังตรงยาวอาลาดปลายไข่ดำปลายเครื่องดำพี่น้องเบิ่งปลายไข่ดำบามันแน่นอนเลยพี่น้องเนาะพูดอ่ะหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่55เนาะ 55,000 แข้งขาต้นโตดีเบิดพี่น้องตะหนอกตรงครับหลังตรง หน้าตาซ้ายใดหูซ้ายเพิ่นบ่
KF31
KF31 พี่น้อง KF31 มาอีกแล้วพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์เปิดไว้55เพิ่นมาจากไส
สุวรรณครับ
สุวรรณภูมิเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
090
090
332
332
3448
3448พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
KF31 ครับ
ลูก KF31 สาย KF31 โตบักใหญ่55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้จักน้อยพี่น้องเนาะ
เรื่องดีครับ
โอ้ผสมนี่เบิ่งเนาะปลายไข่ดำปลายเครื่องดำให้ลูกดีเข่าตำราพอพันพี่น้องเนาะเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้อง ฝนตก อย่ากางโฮมก็อย่ากาง <laughs> ฝนตกฝนตกพี่น้องเนาะ อุ้ย ผมสิกางโฮมเครื่องมือพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเครื่องมือเครื่องมือ เครื่องมือญาติเครื่องมือพี่น้องเนาะ ย่านเครื่องมือ อาศัยเครื่องมือพี่น้องเนาะ ได้ขายแล้วบ่ครับตัวนี้ ขายแล้วขายไปเท่าไหร่ครับนี่10,000 กว่าบาทพี่น้อง10,000 กว่าบาทตัวนี้พี่น้องเพิ่นขายไปแล้ว10,000 กว่าบาทอ่ะ นี่ หมื่นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่นพี่น้องเนาะโตบักใหญ่สงสัยทอง อ่ะไปแล้วพี่น้องหมื่นกว่าบาทอ่ะ อ่ะ พี่น้องเนาะ
จะไปอันอย่างนั้นมันน่ะก็อันผมเนี่ย
<laughs>
3,000เท่าไหร่คุณเลย
เอา7,500จบ
อ๋อ
8,000ขายเปล่าเฮ้ยไปละ
เอางี้เอางี้
แบบเดียวชื่อ6,000
ไป
เขาเปิดไว้เท่าไหร่
ผมเปิดไป45,000ผมเปิดไลน์ผม 38,000ในเว้นเนี่ยน่ะ
โอ้ 45โอ้เข้าให้ 38
หาใครมาไก่ให้38เนี่ย
โอ้45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพ่อพันธุ์เด้อเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเนาะ
ไปขายได้ ขาย 60,000ตรงว่าต้อง
<laughs> เบิ่งท้ายเพิ่นต้นโตเพิ่นห้อยเวียดหัวตะให้38เพิ่นว่า
หลายบท
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้เด้อพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่น
ดีดี
โอ้
ผมเสื่องว่าเมียผมหีขึ้นใส่เบิดมือเลยว่าน่ะ
ตะนอเพิ่น โอ้
บ่ได้ล่อซ้ำ
โอ้ อันนี้เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องเนาะ ถ่ายสูงอยู่160ได้พี่น้องเนาะ
ตำนี้ทุกอย่างเลย
3 ปีแล้วประกันเบิดทุกอย่างประกันฮอดการผสมดีพร้อมเพิ่นว่าโอเคแม่นพร้อมเพิ่นว่าปลายไข่ดำปลายเครื่องดำพี่น้องเข้าตำราโบดเต็มพิกัดพี่น้องเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่ครับ
ตัวโดดนี่ครับ
ขออันนี้
มาบอกว่าโทษมาจังบาทนะ
เอามาตัวเดียวบ่ได้มาตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ยครับ
โอ้ครับผมขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
797
797
4671จ้ะ
4671 พี่น้อง
หอยต้อยบันทองแดง
ห้อยต้อยบันคำแดงผู้ใดสนใจเอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันพอคุ้มฝูงพี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้ เนาะจักน้อยเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
กี่แล้วก็60,000หรอครับ
แม่นแล้วหลายกว่านั้นพอพันได้นี่พี่น้องเฮ้
ลูกว่าหลอดผมเลยเนี่ย
โอ้บ่
ต้องผมบ่ได้เอาไปว่าน้ำลูก68
ลูก KF68 เจ้ากาเลตพี่น้องสายกาเลตเอ้ามันมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม โอ้แม่ลูกผู้ใดนอนนี่คืองามแต่เนาะแม่ลูกผู้ใดเนาะลูกชายงามงามพี่น้อง แม่แต่ว่าแม่เป็นตาหวงพี่น้องเนาะ ลูกชายงาม เขาในห้อยอยู่บ่แม่ลูกนี่
ครับ
เปิดจังไดครับผม
56ครับ
โอ้ยมาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกผู้ใดคือมาโพดเนี่ย
จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะแต่ว่าสุดยอดเนาะลูกเพิ่นเนาะโอ้หล่อครับพี่น้องมาเบิ่งลูกชายหล่อ ปาดพี่น้อง ว่าแต่ได้เดือนกว่าพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกนี่พี่น้องเนาะ แม่ลูกแรก ถ่ายสูงอยู่160บวกพี่น้องแม่เพิ่นสูงเด้พี่น้องหุ่นดี ลูกชายเพิ่นจังว่าเพิ่นงามพี่น้องลูกชายงามงามตะหนอกเพิ่นสามารถเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องพุ่นน่ะลูกชายเพิ่นงามพี่น้องเนาะ โอ้ย26 สองอย่างก่อนลูก
26,500ครับ
26,500พี่น้องเบ้ยราคาไหม ลูกชายนี่เพิ่งมารอสิพี่น้องลูกชายรอแม่ลูกแรกเนาะแม่ลูกแรกอยู่พี่น้องเบ้ย26,500แม่กำลังเป็นสัตว์ลูกพ่อตาได้เดือนกว่าๆพี่น้องป้าโธ่
ในครบลูกแล้ว
จ่ายลูกดีพี่น้องเนาะ
รอบนึง
จ่ายลูก
ครับได้ครับ
จัดเลยทีโอเค เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายการจ่ายลูกเบิ่งเอาพี่น้องรับประกันการจ่ายลูกลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าขออนุญาตเบอร์โทรลูก
085ครับ
085
152
152
7170
7170ผู้ใดสนใจเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์โทรมาเบอร์นี้ได้เลยเฮ้ย ลืมถามเพิ่นเบิดแล้วซะบ่ยังอีกบ่ เบิดแล้วเนาะเบิดเท่านี้เนาะเอามันๆครับผมขอบคุณหลายๆว่าลูกชายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องรอลูกชายเพิ่นรอ เบิ่งบรรยากาศการต่อรอง ล่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้ฝนตกเด้พี่น้องได้กางร่มซะเด้พี่น้องอ้าวฝนตก ป้องกันเครื่องมือนะจักหน้อยต้องขอโทษขออภัยน้องพี่น้องเนาะ งัวงามมีหลากหลาย มีแม่พ่อพันธุ์มีแม่พันธุ์แม่ลูกอ่ะเปิดราคาให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ อันแม่ลูกอีกตัวหนึ่งพี่น้องงัวเลี้ยงเพิ่นของผู้ใดของในห้อยบ่ครับนี่ โอ้บ่ของห้อยเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นบ่สะดวก <laughs> เพิ่นอย่างนี้เพิ่นบ่สะดวกอ่ะ โอ้ครับผมอ่ะของในห้อยตัวนี้บ่ตัวขาวนี่บ่ โอ้มาซื้อเพิ่นมาซื้อ แม่สาวขาวนี่ก็งามพี่น้องเนาะงามต้นโตดีสายเท่าพี่น้องเนาะสายเท่าอันนี้แม่สาวสาย บามันพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง เบิ่งบรรยากาศการซื้อก็คึกคักอยู่ขนาดฝนตกเด้พี่น้องเนาะ งัวสายเลี้ยงก็มีสายขุนสายเนื้อ ตลาดนัดบ้านหนองแกมีเบิดทุกสายพี่น้องสามแม่สาวนี่อยากฮู้อยู่ว่าของนายฮ้อยใดสมางามพี่น้องงามทั้ง3ตัวเลยเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะตอนซ่อนอ่ะมาเบิ่งนายฮ้อยใดเพิ่นย่างหนีเมื่อ <laughs> มันบ่สะดวกให้ข้อมูลอ่ะ มีแต่งามนะพี่น้องเนาะอ่ะเห็นตัวหนึ่ง เป็นตาพันธุกรรมดีพี่น้องทางพุ่น นี่ตัวนี้ตัวเท่าๆนี่ของผู้ใดเนาะเท่าๆนี่พี่น้องเนาะ แม่สายเท่าของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แม่นี่ของผู้ใดเนาะนี่
ฮะ ได้ว่าแค่นี้ ฮะ ได้หลังจังหวัด
อืม
ไว้บ่ได้แล้ว
<laughs> อันนี้แม่พันธุ์ผู้ใดเนาะนี่พี่น้องมางามสิพี่น้องเนาะ ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
หรือว่าบ่แม่นี่เลย
ของหอยบ่ครับนี่ ใช่ก่อน โอ้นี่บ่ของเพิ่นนี่บ่ เพิ่นสะดวกบ่เนาะ แม่เท่าๆนี่ของในหอยบ่ขออนุญาตให้ทำมัน เปิดจังไดเนาะครับนี่ 30,000 บาท แม่เพิ่นท้องบ่ครับบ่ท้องเนาะ เป็นแม่แยกลูกมาเนาะหรือแม่สาวคือ 30,000 บาทงัวแม่แยกลูกมาพี่น้องเนาะ30,000 บาทเป็นงัว สายเลือดสูงพี่น้องสายเลือดสูงงัวเลือดลอยเพิ่นพี่น้องเนาะตัวนี้ สายเท่า โบเต็มพิกัดพี่น้องเนาะ30,000 บาทเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมีแบรนด์นี่พี่น้องเนาะ YZ พี่น้องเนาะ YZ เบิ่งแบรนด์เพิ่น881หมายเลขเพิ่นพี่น้องเป็นวัวเลือดร้อยพี่น้องเป็นอย่างผมคือว่าเลือดร้อยเพราะว่าบ่มีเอฟอยู่ขาถ้าเพิ่นตีเบอร์แล้วมีเอฟอยู่ขานี่ก็จะบอกได้ว่าเป็นวัวเอฟ สายเลือดเท่าไหร่ F1 F2 F3 F4 แต่ว่าถ้าเป็นเลือดร้อยเพิ่นจะบ่มีก็แสดงว่าวัวตัวนี้เลือดร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งหุ่นเบิ่งตนโตเบิ่งแข้งขาหน้าตาเพิ่นยาวล่ะ30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะ30,000ท้ายสูงอยู่ประมาณ145บวกพี่น้องยาวอาลาดเด้พี่น้องเนาะ แม่สาวอยู่พี่น้องเออแม่แยกลูกมาแม่แยกลูกมาโทษเห็นแล้วแม่แยกลูกมาเอาไปพัฒนาต่อยอดได้สบายเพราะเป็นวัวเลือดสูงพี่น้องเนาะ อ่ะได้แม่จากตัวครับมื้อนี้
ได้มา3-4ตัวครับขายเหลือ2ตัว
โอ้นี่ตัวนึงบ่โอ้ตัวนี้เปิดจักบาทครับ 12,500แม่บักใหญ่แยกลูกมาคือกันพี่น้องเนาะ แยกมื้อวานนี่พี่น้องเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังอันนี้ยังโค้งอยู่ 12,500 เนาะ30,000เนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
084 ครับ
084 182
569
5696เนาะผู้ใดสนใจแม่พันธุ์ทั้งสองตัวพี่น้องเนาะโทรมาเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆหมันครับผม เบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยเพิ่นสะดวกบ่เนาะตัวนี้ แม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยเปิดจักบาทครับ พี่น้อง 7,500 พี่น้อง 7,500ในตัวนี้พี่น้องบ่พอหมื่นเลยนี่ โอ้ยพี่น้องแม่สาวหน่อยเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้สบายแต่ว่ายังโค้งอยู่ตอนนี้ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เอาไปเติมพี่น้องบ่มีขาดทุนไต่หมื่นราคาไต่หมื่นพี่น้อง 7,500 เอ้ยพี่น้องเนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ งัวถือกอยู่นี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด รับประกันการขาดทุนเพิ่นว่าราคา 7,500 เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับเอาขออนุญาตครับผม
080 ครับผม
080
00
00
98
98
671ครับ
671เพิ่นมาจากไสหึ
คนท้อง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะ75พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม 7,500 ต่อรองได้จักน้อยอยู่เนาะต่อรองได้จักน้อยของสื่อของขายเพิ่นว่า อ่ะอย่างต่อพี่น้องเนาะของเสือกงัว <laughs> มาทางพี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นกำลังตอกเพิ่นสะดวกบ่เนาะตัวนี้พี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้องอ้อคนย่างไปแล้วเพิ่นบ่สะดวกลางคนเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้งัวงามตัวนี้ งัวงามผู้ใดเนาะนี่เนาะพี่น้องโอ้แม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะของในห้อยบ่10,000พี่น้อง10,000ซื่อๆเด้พี่น้องตัวนี้ต่อรองได้อีกเนื้อหนังตนโตดีพี่น้องแม่สาวหน่อย อ่ะลูกมีเรามีขอได้ตัวนี้พี่น้องเนาะเมนแม่สาวหน่อยเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยน้ำไตแข้งขาตนโตต่อรองได้เด้พี่น้อง10,000ใส่อีก
แม่นั่น36
แม่ลูก36พี่น้องอุ้ยลูกเพิ่น คือโพดเด้พี่น้อง แม่ลูกแรกอยู่เนาะ แม่ลูกแรกลูกชายลูกสาวช็อกโกแลตพี่น้องแดงจึงครึงเหลี่ยมโตบ่ต้องห่วง
คือดอกได้หน่อยตัวนี้ติดไปเขาติดต้อง90,000
โอ้ยแม่นแหละพี่น้องเนาะผู้น่ะเบิ่งแม่เพิ่นท้ายสูงอยู่155บวกแต่ว่าลูกสาวแดงครับพี่น้องเนาะลูกเจ้าพริกแดงเนาะ
ช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตช็อกโกแลตโอ้ช็อกโกแลตพี่น้อง36 36แม่นเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะมี2ตัวพี่น้องเนาะเหลืออยู่2ตัว10,000กับ26พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้อ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเนาะแดงจือคืงเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098 66
80
80
356
356 บุญจันทร์ปทุมรัฐพี่น้องโอ้ยออนซ่อนแม่ลูกลูกช็อกโกแลตนี่ออนซ่อนพี่น้องเนาะ26ต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ
90,000กันปีนั่นละ
เนาะพูดอ่ะ แต่ก่อนนี่90,000เพิ่นว่าเหลืออยู่26พี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลีลูกสาวเพิ่นช็อกโกแลตพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆหมานครับผมห้วยสวัสดีครับได้มาจากตัว โอ้มาปิดชีพกับพอลี่บาดนี่สองสาวสวยๆสวยทั้งสองพี่น้อง
ตันตอนลูกติงเล่
โอ้ฮุตตันกับสติงเล่ SS 201พี่น้องเนาะสองแม่สาวเอาแม่สาวแรกเริ่มจากหน่อยไปหลายเอาเท่าไหร่
6,500
ฮะ
16,500
พี่น้อง16,500อุ้ยฮุตตันเด้พี่น้องนี่ลูกสาวฮุตตันยาวเด้พี่น้องต้นโตยาวไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แต่ตอนนี้บ่ทันใหญ่เอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะว่าหัวตะเก่าเดือนพี่น้องเจ้าสาวลูกสาวเจ้าฮุตตันพี่น้องอันนี้สติงเล่ SS 201พี่น้องเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่แล้วนี่ เปิดไว้
7,500
17,500ป้าโทษพี่น้องราคางัวเป็นตะเลียง
ปีหนึ่งเดือน
งัวเขาธรรมชาติโลนธรรมชาติพี่น้องเนาะปีกับ1เดือนนี้พี่น้องตัวนี้เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เลยพี่น้องเนาะ17,500กับ
6,500
16,500เนาะตัวนั้นเนาะโอเคสองแม่สาวสวยๆของพอลี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้จักหน่อยราคานี่พี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
091
091
370
370
5524
5524พ่อลีกำมลาไสขอบคุณหลายๆหมานครับผมปิดชีพเด้นี่ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ